สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่การเจาะลึกวันนี้นะครับ เราจะมาแกะคู่มือสำคัญเลยสำหรับคนที่ฝันอยากมีร้านกาแฟเล็กๆอะครับ หรือเป็นซุ้มกาแฟในบ้านเรา โดยเฉพาะเรื่องการบริหารต้นทุน คุณภาพทำยังไงให้อยู่รอดได้ในตลาดที่แบบแข่งกันดุเดือดจริงๆ
ค่ะ ใช่เลยค่ะ
เป้าหมายเราวันนี้ก็คือจะมาล้วงเคล็ดลับเด็ดๆ จากข้อมูลนี้กัน ว่าจะสร้างสมดุลให้ 4 เสาหลักที่ว่าเนี่ย
อืม
คือเมล็ดกาแฟ นม น้ำ แล้วก็อุปกรณ์ ได้ยังไงให้ร้านเล็กๆของเรามันยืนได้จริงๆอะครับ
ค่ะ
โอเค มาเริ่มแกะกันเลยดีกว่า เสาแรกก่อนเลย หัวใจสำคัญ เมล็ดกาแฟนี่แหละครับ
ค่ะสำคัญสุดเลย
คือในคู่มือเนี่ยเขาบอกว่าเมนูฮิตๆบ้านเราอย่างพวกลาเต้คาปูชิโน่
ใช่ใช่
หรือแม้แต่กาแฟเย็นสไตล์ไทยๆที่เน้นหวานมันเข้มข้นหน่อย
อ่าฮะ
มีผลมากเลยกับการเลือกเมล็ด ตัวเลือกหลักๆ ก็จะมี Arabica ที่เด่นเรื่องกลิ่นหอมๆ
ค่ะ หอมละมุน
ใช่ครับ แล้วก็โรบัสต้าอันนี้จะเข้ม body แน่น
เข้มๆเลย
แล้วก็มีแบบ blend คือเอามาผสมกัน
ใช่เลยค่ะ และจุดที่น่าสนใจมากๆสำหรับร้านเล็กๆนะคะ ที่อาจจะมีงบจำกัดหน่อย คือการเลือกใช้ blend Arabica ผสมโรบัสต้าอย่างเช่น70-30 หรือ 60-40 อะไรแบบนี้ค่ะ
อ๋อครับ
มันไม่ใช่แค่ลดต้นทุนวัตถุดิบอย่างเดียวนะคะ แต่มันเป็นกลยุทธ์เลย
กลยุทธ์ยังไงครับ
ก็เพราะว่ากาแฟบ้านเรานิยมใส่นมเยอะ ใส่น้ำแข็งเยอะใช่ไหมคะ
ใช่ครับ กาแฟเย็นนี่ฮิตมาก
การใช้ blend เนี่ยมันจะช่วยให้รสกาแฟมันสู้ได้ดี คือไม่จืดไม่จางหายไปง่าย
อ๋อ เข้าใจละ คือรสชาติมันยังอยู่
ๆ ใช่ค่ะ รักษามาตรฐานรสชาติไว้ได้ แล้วก็ที่สำคัญคือคุมต้นทุนได้ดีมาก blend ดีๆ อาจจะอยู่ราวๆสัก 250 ถึง 390 บาทต่อกิโล
อืม
เทียบกับถ้าเป็น Arabica 100%เกรดดีๆ หน่อยนะคะ ก็อาจจะพุ่งไปถึง 380 บาท หรืออาจจะแพงกว่านั้นอีก
โห ต่างกันเยอะเหมือนกันนะครับ
ค่ะ นี่คือเพิ่มกำไรต่อแก้วได้โดยตรงเลย ช่วยให้เงินหมุนเวียนดีขึ้นด้วยค่ะสำหรับร้านเล็ก
พอพูดถึงเมล็ดแล้วก็ต้องมาคู่กันเลย โดยเฉพาะกับเมนูนมฮิตๆเนี่ย ก็คือเรื่องนมนี่แหละครับ
ๆ ใช่ค่ะ ขาดไม่ได้เลย
มีให้เลือกเยอะมากเลยนะครับ ทั้งนมวัวแบบ Pasteurized หรือแบบ UHT
ค่ะ
แล้วก็มีนมสำหรับคนแพ้แลคโตสด้วย แล้วก็นมจากพืช
พวกนมโอ๊ตนมอัลมอนด์
ใช่ใช่นมโอ๊ตนี่เขาว่าสูตรบาริสต้าตีโฟมดีด้วย
ใช่ค่ะ ถ้ามองในมุมการบริหารจัดการร้านเล็กๆกันนะคะ นม UHT หรือ Ultra High Temperature ที่ผ่านความร้อนสูงๆเนี่ยนะ
ครับ
พวกสูตรสำหรับบาริสต้าโดยเฉพาะอย่างยี่ห้อ Falcon Pro อะไรพวกเนี้ยค่ะ
อืมอืม
อันเนี้ยมีแต้มต่อชัดเจนมาก อย่างแรกเลยคือลดปัญหาของเสียหรือ food waste เพราะมันเก็บได้นานเป็นเดือนๆเลยโดยต้องไม่แช่เย็นก่อนเปิด ต่างจาก Pasteurize เยอะเลยค่ะ
จริงด้วย พาสเจอไรส์นี่เปิดแล้วอยู่ได้ไม่กี่วันเอง
ใช่ค่ะ 2 คือบริหารสต็อกง่ายมากในร้านเล็กๆ ที่อาจจะมีพื้นที่จำกัด แล้วก็ 3 คือมันให้โฟมนมที่ค่อนข้างเนียน ละเอียดแล้วก็อยู่ตัวได้นาน
นานแค่ไหนครับ
เขาว่าอยู่ได้เกิน 15 นาทีเลยนะคะ ซึ่งมันสำคัญกับหน้าตาคุณภาพเครื่องดื่ม ร้อนอย่างลาเต้ คาปูมากๆ
แต่เรื่องรสชาติเหรอครับ เทียบกับนมพาสเจอไรส์สดๆ ใหม่ๆ มันต่างกันเยอะไหมลูกค้าจะรู้สึกได้หรือเปล่าครับ
เป็นคำถามที่ดีมากเลยค่ะ
อืม
คือนม UHT เนี่ยอาจจะมีกลิ่นหรือรสที่ต่างจาก Pasteurized บ้างนิดหน่อยจริง ๆ ค่ะ เพราะกระบวนการให้ความร้อนสูง
อ๋อครับ
แต่ว่าสำหรับนม UHT ที่เขาออกแบบมาเพื่อบาริสต้าโดยเฉพาะสมัยนี้นะคะ เขาพัฒนาไปเยอะมากจนความแตกต่างมันน้อยลงเรื่อยๆ ค่ะ แล้วพอเอาไปผสมกับกาแฟเข้มๆ
อืม
ในเมนูยอดนิยมต่างๆ ความต่างตรงนั้นแทบจะสังเกตไม่เห็นเลย
อืม เข้าใจครับ
ค่ะ ข้อดีเรื่องการจัดการความคงตัวของโฟม เลยมักจะสำคัญกว่าสำหรับร้านเล็กๆ ค่ะ
ประเด็นเรื่องน้ำนี่ก็น่าสนใจมากนะครับ ตอนแรกผมนึกว่าเป็นเรื่องเล็ก ๆ น้อยๆ
หลายคนคิดแบบนั้นค่ะ
แต่พอดูข้อมูลแล้ว โอ้โห น้ำนี่ส่วนประกอบตั้ง 90%ของกาแฟเลยนะ
ใช่ค่ะ เยอะมาก
แล้วคุณภาพน้ำนี่กระทบทั้งรสชาติทั้งอายุเครื่องชงเลย มาตรฐานของ SCA ที่เป็นองค์กรหลักเรื่องกาแฟเนี่ยเขาก็แนะนำค่า TDS คือปริมาณสารละลายในน้ำควรจะอยู่ช่วง 75 ถึง 250 ppm
ใช่ค่ะ แล้วปัญหาที่เจอบ่อยๆ ในหลายพื้นที่ของบ้านเราเลยก็คือ น้ำกระด้าง
น้ำกระด้าง
คือมันมีพวกแคลเซียมแมกนีเซียมสูงๆอะค่ะ
อ๋อ ครับ
ตัวนี้แหละค่ะ ตัวการสร้างตะกรันในเครื่องชงกาแฟเลย
นึกภาพออกเลยครับ เหมือนคราบขาวๆในกาต้มน้ำ
ใช่เลยค่ะ แบบนั้นเลย มันทำให้เครื่องทำงานหนักขึ้น กินไฟมากขึ้น แล้วสุดท้ายก็พังเร็วขึ้น
แย่เลย เครื่องชงแพงๆด้วย
ค่ะ การลงทุนกับเครื่องกรองน้ำดีๆ อย่างระบบ RO หรือ Reverse Osmosis ที่กรองละเอียดมากๆ ราคาอาจจะอยู่ประมาณ 5,900 ถึง 12,000 13,000 ประมาณนี้ค่ะ
ครับครับ
หรืออาจจะเป็นระบบอื่นอย่าง UF หรือ Carbon หรือ Softener แล้วแต่สภาพน้ำดิบตรงนั้น มันเลยไม่ใช่แค่ค่าใช้จ่ายนะคะ แต่มันคือการปกป้องเครื่องชงกาแฟราคาหลักหมื่นของเรา
อืม เป็นการลงทุนที่คุ้มค่า
ใช่ค่ะ แล้วก็ช่วยให้รสชาติกาแฟมันคงที่ด้วย ทุกแก้วเหมือนเดิม
มาถึงเสาหลักสุดท้ายครับ อุปกรณ์ที่ขาดไม่ได้เลยจริง ๆ คือ เครื่องบดกับเครื่องชง
ค่ะสำคัญคู่กันเลย
การบดกาแฟสดใหม่เนี่ยสำคัญมากจริง ๆ นะครับ เครื่องบดก็มีตั้งแต่แบบมือหมุน
แบบคลาสสิก
ใช่ครับ ถูกหน่อยประมาณ 2,000 แต่ก็จะ ช้าหน่อย
ค่ะ ต้องใช้แรงนิดนึง
กับอีกแบบคือไฟฟ้าที่ใช้เฟืองบดหรือ burr grinder อันนี้ก็จะแพงขึ้นมาหน่อย เริ่มต้นสัก 4,000 บาทขึ้นไป
อืม
แต่ข้อดีคือมันบดได้สม่ำเสมอ ซึ่งจำเป็นมากกับการชงเอสเปรสโซ่ให้อร่อยเลยครับ
ใช่เลยค่ะ ความสม่ำเสมอของผงกาแฟนี่สำคัญสุดๆสำหรับเอสเปรสโซ่ ส่วนเครื่องชงตัวเลือกก็หลากหลายมากค่ะ ตั้งแต่ moka pot
อ๋อ ที่ต้มเป็นเตา
ใช่ค่ะ ราคาไม่แพงประมาณ 500 บาทเอง ประหยัดที่ด้วย แต่ต้องเข้าใจว่ามันไม่ใช่เอสเปรสโซ่แท้ๆนะคะ แรงดันไม่ถึง
ครับครับ
ไปจนถึงเครื่องชงเอสเปรสโซ่แบบกึ่งอัตโนมัติ อันนี้น่าจะคุ้มค่าสุดแล้วสำหรับร้านเล็กๆ
เริ่มต้นประมาณเท่าไหร่ครับพวกนี้
ก็มีตั้งแต่ประมาณ 6,900 บาทขึ้นไปค่ะ
อืม ก็ถือว่าลงทุนได้
ค่ะทำเมนูได้หลากหลาย เร็วพอประมาณ แต่ก็ต้องฝึกใช้ให้คล่องหน่อย
ครับ ต้องเรียนรู้เทคนิค
ใช่ค่ะ การลงทุนตรงนี้สำคัญมากจริง ๆ อย่าไปประหยัดผิดจุดเด็ดขาด อย่างเช่น ไปใช้เครื่องบดแบบใบมีด blade grinder ที่เหมือนเครื่องปั่นนะคะ
อ๋อ อันนั้นไม่ดีหรอครับ
อันนั้นบดไม่สม่ำเสมอเลยค่ะ ผงกาแฟจะละเอียดบ้าง หยาบบ้าง ปนกันไปหมดทำให้คุมรสชาติกาแฟยากมากค่ะ
ครับครับ เข้าใจแล้ว
แล้วก็อย่าลืมพวกอุปกรณ์เสริมเล็ก ๆ น้อย ๆ แต่จำเป็นนะคะ
เช่นอะไรบ้างครับ
ก็พวก pitcher สำหรับ steam นม เทอร์โมมิเตอร์วัดอุณหภูมินม เครื่องชั่งดิจิตอลสำหรับชั่งกาแฟชั่งน้ำ พวกนี้ก็ช่วยให้เราชงได้มาตรฐานมากขึ้นค่ะ
สรุปแล้วนะครับ การจะเปิดร้านกาแฟเล็ก ๆ ให้รอดแล้วก็มีคุณภาพเนี่ย มันไม่ใช่แค่เรื่องกดราคาแข่งกันอย่างเดียวเลย แต่คือการตัดสินใจอย่างฉลาดฉลาดใน 4 เสาหลักที่เราคุยกันวันนี้
ค่ะ ตั้งแต่การเลือกเมล็ดกาแฟ
ใช่ครับ เลือกเมล็ด blend ที่มันตอบโจทย์เมนูฮิต แล้วก็เรื่องกำไรด้วย
ค่ะ การใช้นม UHT เพื่อคุมสต็อกลดความเสี่ยงเรื่องของเสีย
การลงทุนกับระบบกรองน้ำดีๆ เพื่อรักษาเครื่องชง แล้วก็รสชาติกาแฟให้คงที่
และสุดท้ายก็คือการเลือกเครื่องบดเครื่องชงที่เหมาะสมกับขนาดร้าน รูปแบบร้านของเรา
ทั้งหมดนี้เลยใช่ไหมครับ
ซึ่งพอเราวางรากฐานสี่เสานี้ให้มั่นคงแล้วนะคะ มันก็นำไปสู่คำถามต่อไปที่น่าขบคิดมากๆเลยค่ะ
ครับ
คือแล้วอะไรล่ะ คือลายเซ็นหรือว่าเอกลักษณ์เฉพาะตัวจริง ๆ ที่จะทำให้ร้านกาแฟเล็กๆของเราเนี่ย มันโดดเด่นขึ้นมา มีเสน่ห์แล้วก็แตกต่างจากร้านอื่นๆ อีกมากมายที่มีอยู่ในตลาดได้
อืม นั่นสินะครับ
อันนี้ก็คงเป็นสิ่งที่แต่ละคนต้องนำไปต่อยอดหาคำตอบกันเองแล้วล่ะค่ะ